เกิดการโจมตีต่อบัญชี VPN ของ SonicWall ที่มีขนาดใหญ่และกระทบกับมากกว่า หนึ่งร้อย บัญชี นักวิจัยได้เตือนว่าผู้ไม่หวังดีได้โจมตีบัญชี S V P N ของ SonicWall อย่างรวดเร็ว และมีวิธีที่น่าสนใจพวกเขาไม่ได้ใช้เทคนิค Base เหมือนเดิม แต่มีข้อมูล Credentials ที่ถูกขโมยมาในมือทำให้การโจมตีเป็นเรื่องง่ายและเร็วขึ้น แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสงสัยและเป็นการเตือนให้เราระวังการโจมตีนี้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม และต่อเนื่องจนถึงวันที่ สิบ ตุลาคม ผู้โจมตีได้ล็อกอินเข้าสู่ระบบหลายบัญชีอย่างรวดเร็วจากอุปกรณ์ต่างๆ ที่ถูกโจมตีทั้งความเร็วและขนาดของการโจมตีแสดงให้เห็นว่าผู้โจมตีมีข้อมูล Credentials ที่ถูกต้องอยู่ในมือ นักวิจัยได้ตรวจพบว่า Request ที่เป็นอันตรายมาจาก ไอ พี address สอง ศูนย์ สอง จุด หนึ่ง ห้า ห้า แปด เจ็ด สาม และพวกเขาได้ทำการสแกนเครือข่าย และพยายามเข้าถึงบัญชี Windows บนเครื่องภายในเครือข่ายการโจมตีนี้ เป็นการแสดงความสามารถของผู้โจมตีในการเข้าถึงข้อมูลสำคัญและเครือข่ายภายใน แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียว แม้ว่าการโจมตีนี้จะไม่ได้เกิดขึ้นกับ SonicWall เท่านั้น แต่ก็เป็นการเตือนให้เราระวังว่าการโจมตีข้อมูลผ่าน VPN ยังคงเป็นอันตราย และเป็นเรื่องที่ต้องระวังอย่างสำคัญ และนี่เป็นจุดที่เราไม่ควรพลาดการป้องกันและความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก จะมีการแนะนำวิธีการป้องกันเพื่อคุ้มครองข้อมูลของเราไว้อย่างดี ตาม checklist ด้านความปลอดภัยของ SonicWall ผู้ดูแลระบบควรทำตามขั้นตอนเหล่านี้ Reset และอัปเดตรหัสผ่านของ Local User และ Temporary Access Codes ทั้งหมด อัปเดตรหัสผ่านบนเซิร์ฟเวอร์ แอล ดี เอ พี Radius R T S C S อัปเดตข้อมูล Secrets ใน Policy ของ IPsec Site to Site และ Group VPN ทั้งหมด อัปเดตรหัสผ่านของ W A N Interfaces ประเภท แอล สอง ที พี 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 ที พี Reset W A N Interfaces ประเภท แอล สอง ที พี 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 ที พี และยังมีการแนะนำมาตรการเพิ่มเติมจาก Huntress เพื่อคุ้มครองข้อมูลของเราไว้อย่างดี ทั้งในการจำกัดการเข้าถึงระยะไกล และการปิดใช้งานเครือข่ายที่ไม่จำเป็นจนกว่าข้อมูล Secrets จะถูก rotated นอกจากนี้ยังมีการแนะนำให้ยกเลิก เอ พี ไอ Keys ภายนอก Dynamic ดี เอ็น เอส และข้อมูล เอส เอ็ม ที พี เอฟ ที พี Credentials ทั้งหมด และข้อมูล Secrets สำหรับระบบอัตโนมัติที่เกี่ยวข้องกับ Firewall และ Management System ควรถูก Invalidate ด้วย สำหรับบัญชีผู้ดูแลระบบและบัญชีสำหรับการเข้าถึงจากระยะไกลควรใช้ Multi-Factor Authentication MFA เพื่อคุ้มครองข้อมูลของเราไว้อย่างดี ทั้งในการเข้าถึงและการนำ service กลับมาเปิดใช้งานทีละขั้นตอน เพื่อเฝ้าระวังกิจกรรมที่น่าสงสัยในแต่ละขั้นตอน เรื่องนี้เป็นการเตือนให้เราระวังว่าการโจมตีข้อมูลยังคงเป็นอันตราย และต้องระวังอย่างสำคัญการป้องกัน และความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในการคุ้มครองข้อมูลของเรา จึงควรทำตามขั้นตอนการป้องกันเหล่านี้ เพื่อคุ้มครองข้อมูลของเราไว้อย่างดี